มาครับวันนี้เมนูง่ายๆครับ เมนูเร่งด่วน <laughs> วันนี้เป็น ผักกาดขาวผัดไข่ มันดึกแล้ววันนี้ เอาทำง่ายๆไปก่อน นี่เลย เชฟมือเดียวคนเดิมครับ อร่อยเหมือนเดิมเหมือนกัน <laughs> วันนี้ใครชอบเป็นอาหารจืดๆก็มานะครับ กินข้าวด้วยกัน อืม ลืมทุกวันไม่ได้ตัดสัญญาณโทรศัพท์ อืม อืมชอบหวานน้ำตาลหน่อย ไม่หน่อยละไปช้อนโต๊ะเลย ผงนัวเป็นซีอิ๊วขาวไม่มีไม่ต้องใส่ ซีอิ๊วเขียวไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แซ่บอยู่แล้วของเรา <laughs> ทำเองคุยโม้คนเองคนเดียว ผักกาดสุกได้ที่แล้วที่เราก็เบาะไข่ใส่ลงไปเลย อือหือ เดี๋ยวรอให้ไข่เซฟตัวอีกสักแป๊บหนึ่ง เราค่อยคน เราค่อยคลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นสูตรเล็กน้อยของผมครับ <laughs> ทำไปเราก็ดูไป น่ากินไหมครับ ไข่เริ่มเซฟตัวแล้ว ตอนนี้เราก็ คนให้เข้ากันได้ ค่อยๆนะครับ อย่าไปทำแรง ไข่ยังไม่ค่อยแข็งตัวดีเท่าไหร่ ตอนนี้ไข่ก็เซฟตัวเต็มที่แล้วเราคนได้เลยทีนี้ มันจะไม่ เละเป็นน้ำ มันจะดูสวยน่ากินครับ นี่ครับ น่ากินไหมครับ อือ นี่เลยครับ ง่ายๆครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ